บรรยากาศเซ็นสัญญาบินนะคะของเช้าวันที่ 19 มกราคมนะคะ 2564 นะคะ
อันนี้วัดใกล้กันหมดแล้วใช่ไหมคะ
วันนี้ก็เซ็นสัญญาบินเสร็จแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็
มีใครมาจากพื้นที่เสี่ยงคะ
อบรมที่กรมแรงงานนะคะ วันถัดไปก็
คุณพานุมาจากจังหวัดอะไรเอ่ย
บินเข้าสู่ประเทศไต้หวัน
กาฬสินธุ์จันทรีนะคะ
นครราชสีมา
โคราชวัชระ
สมุทรสาครครับ
ชาลี
ศรีสะเกษ
ธีรพงศ์ค่ะ
ขอนแก่นครับ
สุภสิทธิ์
อุดร
วิชัย
อุดรครับ
ธนิต
ชัยภูมิครับ
วัฒนา
อุดร
ถือว่ามีใครมาจากชลบุรีนะ เดี๋ยวน่าจะแจกสัญญาโรงงานนะคะเป็นสัญญาเอเย่นนะคะ สัญญาตัวนี้นะคะมันจะเหมือนกันนะคะ ถ้าโรงงานเดียวกันจะเหมือนกัน ถ้าคนละโรงงานก็คือ ถามรับก่อนเสียนะคะแจกไปแล้วดูชื่อนามสกุลตัวเองนะคะ เขียนชื่อนามสกุลภาษาไทยไม่เอาลายเซ็นไม่นายนะคะ